คุณวีรพันธ์เข้ามาก่อนเนาะคุณวีรพันธ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับเป็นยังไงเอ่ยปัญหาเรา
ครับพอดีผมจะปรึกษาคือปัญหามันอยู่ที่ว่าเอ่อที่ดินอยู่ติดกับอู่ทำสีรถยนต์นะครับ แล้วทีนี้พอเข้าไปทำงานในที่ดินนะมันจะมีกลิ่นเหม็นแล้วก็ละอองสีเยอะมากอะครับไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้ในช่วงที่เขาพ่นสีอะครับ
อืม เคยติดต่อหน่วยงานท้องถิ่นไหม
แล้วผม อืมผมตอนนี้ผมไปที่ของเทศบาลนะครับแล้วก็ก็มาดูมาถ่ายรูปแล้วก็ก็มาคุย เขาก็ยังหาทางแก้ไขให้ไม่ได้
ไปที่ ไปที่ไหนนะ
ของเทศบาลนะครับของอะไรนะกองสาธารณสุขครับผม
เทศบาล ไปเทศบาลมาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมเขาก็มาดูแล้วครับก็มาถ่ายรูปมาอะไรแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่แก้ไขปัญหาอะไรได้ทีครับ
อืมเขาว่าถ้าเขามาดูเขาต้องมีแนวทางนะฮะเชิญนะทนายฮะ
ครับ คืออย่างนี้ถูกต้องแล้วฮะที่ท่านไปที่เทศบาล
ครับ
นะครับยังไม่จำเป็นต้องไปเรื่องถึงลงถึงศาลหรือมีข้อพิพาทกันนะครับในเบื้องต้นเราไปที่เทศบาลอันนี้เทศบาลนะฮะเวลาทำงานเขาก็อาจจะมีใช้ระยะเวลานิดหนึ่งในขั้นตอนหน้าที่
อืม
อ๋อ
ต่างๆอย่างเงี้ยเช่นกรณีถ้าคุณทำหนังสือร้องเรียนไปนะครับเขาตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นมูลเป็นมูลความจริงเขาก็จะเรียกนะฮะเขาก็จะมีหนังสือเรียกไปยัง
อืม
อู่หรือผู้ที่ได้ทำให้เกิดความเดือดร้อนเนี่ยเข้าไปชี้แจงเข้าไปทำความเข้าใจกันก่อนนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นกระบวนการขั้นตอนแต่ถ้าระยะเวลานานเกินไปเนี่ยท่านตามฮะถ้าท่านตามแล้วยังทิ้งระยะเวลานานเกินไปคราวนี้ก็แจ้งไปยังผู้บังคับบัญชาเช่นถ้าอยู่ในอำเภอไหนท่านก็แจ้งไปทางทางในอำเภอหรือว่าอะไรเป็นตามลำดับขั้นนั้นไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะครับครับ
อืม คือคือคงไม่ได้ลงมาแล้ววันเดียวจบ
ใช่ครับ
<laughs> แค่
เพราะว่าเขาจะต้องมีเอกสารอาจจะมีหนังสือเรียกนะฮะเรียกให้ไปพบนะครับ
เออ อืม ครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบว่าไอ้ค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเกินมาตรฐานหรือไม่ มันต้องมีการพิสูจน์ว่าไอ้กลิ่นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเกินมาตรฐานหรือไม่
อืม ครับ
ถ้ามันไม่เกินมาตรฐานก็ก็ยังไม่สามารถที่ดำเนินการอะไรได้แต่ถ้ามันเกินมาตรฐานอันนี้เขาจะแจ้งดำเนินการแต่ว่าจะต้องมีหลักฐาน
อ่า อืม อืม
นะเขาจะต้องมีหลักฐานว่าพิสูจน์แล้วไอ้ค่าแอลกอฮอล์ไอ้ไอ้ไอ้ทินเนอร์หรืออะไรสีต่างๆเนี่ยมันเกินมาตรฐานที่ที่จะรับได้นะครับนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับครับ
อ่า ครับ อืม
ครับผมครับ
ครับเอานะ
ครับครับนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับนะฮะเรื่องการบริหารก็ติดต่อท้องถิ่นได้นะครับตอนนี้เทศบาลอบตอะไรต่างๆนะครับก็จะมีหลายหน่วยนะครับโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมเนี่ยโยธาเนี่ยเขาก็มีท่านสามารถที่จะติดต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของท่านได้ตามหน่วยงานในเขตที่เขารับผิดชอบนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องการ
ครับครับสวัสดีครับครับ ครับ